สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ครัว Health Me Fit นะครับ กับผมแอม Health Me Fit นะครับ วันนี้นะครับผมพาทุกคนมาทำเมนูลดน้ำหนักนะครับ เป็นเมนูที่ทำง่ายมากนะครับ แล้วก็ทานง่ายมากด้วยนะครับ นั่นก็คือเมนูข้าวต้มอกไก่สับนะครับ คอนเซปต์เดิมครับ ข้าวต้มอกไก่สับไฮโปรตีนนะครับ มันจะมีวิธีการทำยังไง ไปชมกันเลยครับ อย่างแรกนะครับที่สำคัญเลยนี่เราต้องมีนะครับ อกไก่นะครับ ผมใช้ประมาณ 120 กรัมนะครับ อันนี้ผมสับไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็จะมีนะครับกระเทียมนะครับกับรากผักชี อันนี้ผมทุบมาเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เราจะมาทำน้ำซุปกันนะครับ แล้วก็เนี่ยครับจะเป็นผักชีนะครับ ต้นหอมนะครับข้าวเปล่าผมใช้ประมาณ1ทัพพีนะครับ ส่วนเครื่องปรุงรสนะครับก็จะมีนะครับเป็นซอสหอยนางรมนะครับ low sodium นะครับซีอิ๊วขาวนะครับ low sodium นะครับถ้าใครจะใช้เป็นซอสปรุงรสก็ได้นะครับ แต่พอดีว่าของผมหมดนะครับ ก็เลยต้องใช้เป็นซีอิ๊วขาวแทนนะครับ แล้วก็จะมีพริกไทยดำนะครับพริกไทยป่นด้วยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากการปรุงรสอกไก่ก่อนนะครับ ซอสหอยนางรมนะครับกะประมาณเอานะครับ ผมไม่ได้ตวงเป๊ะๆนะครับ ให้มันมีรสชาตินะครับแต่ก็ไม่ใส่เยอะเกินนะครับ ถึงจะเป็นโลโซเดียม แต่ว่าถ้าเราใส่เยอะเกินก็ไม่ดีเช่นเคยนะครับ ตามด้วยพริกไทยนะครับ คือจริงๆ ถ้าใครทานจืดได้นะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องหมักอกไก่นะครับ แต่ว่าผมอยากทำให้มันอร่อยนิดนึงนะครับ คือเป็นการลดน้ำหนักที่คลีน แล้วก็มีรสชาติด้วยนะครับ ไม่จำเป็นว่าจะต้องกินแบบไม่มีรสชาติเลยซะทีเดียวนะครับ นี่นะครับ อกไก่ที่เราหมักเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนแรกเราก็จะใส่ กระเทียมกับรากผักชีนะครับ ทุบลงไป เราจะปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวนะครับ หรือถ้าใครมีซอสปรุงรสนะครับ ก็ใส่ซอสปรุงรสได้ ตามด้วยพริกไทยป่นนะครับ ขั้นตอนการทำน้ำซุปนะครับ ถ้าใครที่ ชอบทาน มีรสชาติหน่อย สามารถใส่ผงปรุงคลีนไปได้นะครับ น้ำซุปเราเดือดได้ที่แล้วผมจะใส่อกไก่สับนะครับ ลงไป ใช้ช้อนตักนะครับ เพื่อให้มันเป็นก้อนนะครับ ไม่ได้ใช้มือปั้นนะครับ ก้อนไม่ต้องสวยมากก็ได้ครับ คือถ้าใครจะไม่ทานเป็นอกไก่สับก็ได้นะครับก็เลือกเป็นหมูสันในนะครับ ที่ไม่ติดมันเนื้อสันใน ที่ไม่ติดมันนะครับหรือจะเป็นปลาก็ได้นะครับ แล้วแต่เราชอบทานเนื้อสัตว์ประเภทไหนนะครับนี่ใส่หมดแล้วเราก็รอให้ไก่สุกนะครับ นี่ครับข้อดีของการทานอกไก่เห็นไหมครับเวลาเราทำซุปมันจะไม่มีไขมันลอยขึ้นมาเลยนะครับ ประมาณนี้ก็ได้แล้วนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็แค่เอาข้าวนะครับที่เราเตรียมไว้นะครับ แล้วก็มาตักน้ำซุปนะครับราดลงไป ขอตักไก่ก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่า จะได้ น้ำไม่เยอะไม่ล้นนะครับ กระเทียมที่ใส่ลงไปก็ทานได้นะครับผมทานได้หมดเลยผมชอบทานพวกสมุนไพรนะครับ
รากผักชีผมไม่ทานนะครับ
นี่เป็นไงทุกคนเกือบเสร็จสมบูรณ์แล้วครับ มาถึงขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยว เราจะใส่ไข่ลวกลงไปนะครับ <laughs> ทุกคนครับผมลวกไข่นานไปนะครับตอนนี้จากไข่ลวกของผมกลายเป็นไข่ต้มแล้วนะครับ <laughs> ดู ไข่ต้มนะครับกลายเป็นสุกไปเลยนะครับแต่เราก็ทานได้นะครับก็เป็น ข้าวต้มอกไก่ไข่ต้มแล้วกันนะครับ ต้นหอมนะครับ ใส่ลงไป แล้วก็เป็นผักชีนะครับ ผักชีนะครับโรยลงไป โรยผักชีลงไป เติมพริกไทยนะครับ เผ็ดไม่พอครับ ผมใส่พริกป่นเพิ่มไปด้วย เยอะๆเลย โอเคครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ปกติแล้วนะครับลุงโค้ชหรือเพจเรานะครับจะไม่แนะนำให้ทานซุปนะครับแต่ว่าถ้าเป็นซุปที่เราทำเองปรุงเองนะครับก็สามารถทานได้นะครับเพราะว่าเรารู้นะครับว่าเราปรุงอะไรเข้าไปบ้างนะครับเดี๋ยวผมมาชิมให้ทุกคนดูก่อนเลยดีกว่าว่ารสชาติเป็นยังไงผมชิมซุปก่อนเลยนะครับ ก็จะจืดนิดนึงนะครับ เพราะว่าผมใช้เป็นซีอิ๊วขาวนะครับ ไม่ได้ใช้เป็นซอสปรุงรสนะครับ แต่ก็ทานได้ครับ ยิ่งจืดยิ่งดีนะครับ ถ้าใครอยากลดน้ำหนักนะครับ และก่อนที่ผมจะไปทานนะครับ ผมอยากฝากไว้หนึ่งเรื่องนะครับ เรานะครับอ้วนขึ้นนะครับ น้ำหนักตัวเรามากขึ้นนะครับ เป็นผลมาจากอาหารนะครับ ที่เราทานมากเกินไป ถ้าคุณอยากลดน้ำหนักให้คุณเริ่มต้นที่อาหารก่อนนะครับ ลองปรับที่อาหารก่อน แล้วก็หารูปแบบการออกกำลังกายที่เราชอบนะครับ แล้วทุกคนจะสามารถมีหุ่นที่ดีได้นะครับ และถ้าใครนะครับที่ชอบคลิปนี้นะครับ ชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ และกดติดตามนะครับใน YouTube นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้กับทีม Health Me Fit ของเราด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ